ทุกวันหรือเปล่าของ
ไม่ครับวันนี้วันแรก
อ๋อวันนี้วันแรก และพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ไม่ใช่วันแรกหมายถึงว่าวันนี้วันนี้วันเดียว
ความลับคอมพิวเตอร์กับ CoolerMaster สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นตัวคลิปควันหลงจากตัวงาน Computex สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไต้หวันที่ผมเองได้ไปมากับทาง CoolerMaster นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆได้ชมในตัวคลิปก่อนหน้านั้น ก็จะเห็นถึงตัวผลิตภัณฑ์ product ใหม่ๆนะครับในทางด้านวงการคอมพิวเตอร์ และก็ตัวแบรนด์ของทาง CoolerMaster เยอะแยะมากมายนะครับและมาในวันนี้กับตัวคลิปนี้ที่เพื่อนๆหลายๆคนเมื่อได้ดูก็คงจะได้ร้องอ๋อหลายๆอ๋ออย่างแน่นอนนะครับว่าอ๋อ นี่เหรอ CoolerMaster แล้วก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของตัวแบรนด์นี้นะครับว่าโอ้โหทำไมถึงมีผลิตภัณฑ์ product ในทางด้านวงการคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจอมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับใหญ่บึ้งบึ้มอยู่ขนาดนี้นะครับหรือแม้จะจะเป็นตัวไขควงไฟฟ้านะครับก็ทำมาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นตัวชุดระบายความร้อนเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าจะเป็นตัว headset นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเห็นตัวสินค้ามากมายหลากหลายแบบนี้นะครับแบบ walk in ได้เนี่ยก็เรียกว่ามีตัวช็อปอยู่ที่ Emporium นะครับผมเองก็แวบไปมาดูแล้วนะครับก็มีตัว product หลายๆตัวที่เพื่อนๆอาจจะหาไม่ได้จากช็อปที่อื่นนะครับแต่มีอยู่ที่ Emporium นะครับและถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเชิญรับชมกับความลับคอมพิวเตอร์จาก CoolerMaster กันได้เลย
ครับผมไม่ได้มีปัญหาครับผมอืม
ได้นะอ่าไม่มีปัญหา คิดว่าน่าเป็นลิฟต์ที่สวยที่สุดไหม
ไม่นะ
ไม่นะไม่
ก็ถือว่าลิงก์กับสินค้าเราดีกว่าอืมใช่นี่เป็นแบบ
อ่าโลโก้โลโก้อ่า
mirror effect อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ที่ตัวปั๊มน้ำนะ
นี่เราขึ้นมาชั้นสองโอ้โห
นี่เรา ใช่ ใช่มาแบบ
ตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วนะเนี่ย
อันนี้ ใช่แบบจัดหนัก
ไอ้นี้ผมเคยเห็นตอน
นะครับ
Computex ปีปีที่แล้วใช่ไหมตัวนี้อ่าอ่า
ใช่ครับผมใช่แล้วก็เรามีขนาดแบบเอาเป็นง่ายๆเป็นแบบ Data Center เลยนะครับ
อ่า
นี่ Imagine ว่านี่คือตึกตึกใหญ่ๆเลย
อ่า อืม
แล้วเนี่ยระบบระบายน้ำความร้อนด้วยน้ำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย
อ๋อเพราะเพราะอย่าลืมว่าระบบ Data Center เนี่ยมันต้องใช้
นี่คือ เอ ไอ Data Center แล้วไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์
แบบแบบออฟฟิศที่เปิดห้องแอร์ไว้
ไม่ใช่ออฟเฟอร์แล้ว ใช่
ก็พอแต่นี่มันคือต้องใช้ระบบที่มันระบายเร็วกว่านั้น
ใช่
เออ
นี่คือ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือระบบที่ generate
อ่าที่พวกทุกพวกคุณใช้กันอยู่ตอนนี้ล่ะอ่าเบื้องหลังในการระบายความร้อน
ใช่ก็คือ อ่าถ้าพูด ใช่ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมเกมเดี๋ยวนี้เกม
อ่าอ่า
คน develop เกมไม่จำเป็นต้องมานั่ง ออกแบบโต๊ะให้เป็นโต๊ะแบบญี่ปุ่นละแค่ออกแบบเป็นอะไรสี่เหลี่ยมมาอย่างหนึ่งละ
อ่า แล้วโยนไป
แล้วโยนไป
อ่าซึ่งไอ้ตรงนั้นแหละที่มันที่มันทำให้เรานั่นแหละมันต้องใช้พลังงานอ่า
แล้วเกม อ่าใช่ ใช่ ใช่ก็จะ rendering ออกมาเป็น
อ่า
แบบสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นโต๊ะสไตล์ยุโรปในเกมเลยนี่นี่คือนี่คือ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอ ไอ ในตัวเกมนะครับ
อ่า Data Center โอ้โห
ใช่ นี่คือระดับ Data Center แต่ถ้าระดับ เอ ไอ โอ Cooling สำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็เชิญถ่าย นะครับแต่ผมไม่อยากพูดอ่าถ่ายไปเลย
อ๋ออ่าทั่วทั่วไปอ่า
นะครับ
อืมอืมอืม
<laughs> แบบซูมๆเข้าไปได้ว่ามีอะไรบ้าง
ถ้าบางคนที่ใช้แบรนด์ไหนอยู่อาจจะเฮ้ยเหมือนกัน <laughs> อ่า
<laughs> ถามว่าเอ้ย ของผมดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
อื
อ่า ก็ตามนั้นนะครับ
มอ่าก็ โอ อี เอ็ม นะ โอ อี เอ็ม อ่าอ่า อืม อ่านี่ก็จะได้เห็นเปลือยให้เห็นเลยนะ
อ่า อ่า เนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าปกติ heat pipe อ่ะ
นี่แบบเก่า
ใช่แบบเก่าก็คือมันก็จะเบนออกมานะครับ
อ่าแบบเก่า
คืออย่างนี้ U shape เห็นไหม U shape ไม่พอ แต่การที่จะบีบตรงนี้ให้มันแบนอ่ะเป็น direct contact เนี่ยให้มันแบนอย่างเงี้ย
อืม
มาส่งเออ เอออ๋อแบนแบนอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย
อืมอืม
เนี่ย คือท่อกลมๆเนี่ยคุณต้องปาดให้มันบางอีกนะ
อ่า
ปาดให้มันบาง
โอ
แต่ปาดเกินไป้มันก็ทะลุนะถูกไหมครับ
ไอไอไองานพวกนี้มันต้องใช้เครื่องจักรไหมหรือว่าใช้คน
ใช้เครื่องจักรครับเนี่ย
เครื่องจักรนะอ่าอ่าอ่า
ที่บอกว่าเนี่ย ทรี ดี heat pipe ที่บอกว่า เนี่ยมันต้องหวีดตรงเนี้ย
อืม
อืมใช่ตรงเนี้ยที่บอกว่ายาก อืม
อืม
ใช่
อืม
เนี่ยคือความยากนะครับ
อืมอืมอืม
อือฮึอือฮึ
อืม
ครับอืม
โอ้โห
นะ ถามว่ามี ชุดน้ำที่หม้อเอ่อหม้อน้ำมีดิจิตอลมีอะไรงี้ไหมมันก็มี
มีมีมีอ่ามีให้
นะครับ แต่ถามว่าด้วยราคามันไม่เหมาะกับการลงตลาด
อืม
ทั่วไปนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นแบบ เนี่ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนมนุษย์ต่างดาว เอ่อตัวระบายความร้อนโน้ตบุ๊ก ก็มีนะ นะครับ
อืมอืม
อือฮึ เนี่ยตัวระบายความร้อนโน้ตบุ๊กเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นมันเนี่ยเป็นแผ่น vapor chamber เนี่ย
อืมอืม
อือฮึ เนี่ยครับเป็นแผ่น ระบายความร้อน ซึ่งเห็นมันแผ่นบางๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย ในความบางเนี่ยมันมีห้องมันมีห้องอยู่นะ ห้องเพื่อให้อ่าตัว
อืม
cooling เนี่ยมันมันทำการเคลื่อนไหวอือฮึ
อ่าโอ้โห
ใช่
นี่บนโน้ตบุ๊กนะอืม
อืม ใช่
โห
เนี่ยรวมถึงเห็นไหมอันเล็กๆเนี่ยชิ้นเล็กๆในเอ่อใน เนี่ย
part ของตัว เอส เอสดี
ใช่
ไอ้ตัวนี้ผมว่าอ่าพวกอ่าอ่าอ่าใช่ใช่เล็กๆอ่า
ใช่อุปกรณ์เล็กๆเนี่ยใช่ เนี่ยเนี่ย อ่านนี่
อ่าอื
เนี่ยนะฮะเนี่ยแล้วดูแผ่น
ม
Vapor Chamber มันบางมาก
มันบาง
บางแบบทองคำเปลวเลย
โอ้แสดงว่าผมก็นั่งคิดอยู่นะว่าใครจะทำให้
ใช่ เนี่ยครับผมอย่างที่บอกว่าตัวแผ่น Vapor Chamber เนี่ยที่มันบางขนาดนั้นเห็นไหมแต่มันก็ยังจะมีห้องร่องอยู่เห็นไหม
อ่าเรายังเห็นอยู่อืม
ใช่เป็นร่องอย่างเงี้ยเพื่อให้ของเหลวที่อยู่ข้างในอ่ะมันทำงาน
อ่า อืมอืม
มันไม่ใช่แผ่นอลูมิเนียมเออมันไม่ใช่แผ่นทองแดงตันๆนะ มันเป็นมันมีช่องว่างอยู่
ว่างอยู่เออ
ไอ้ความยากของการทำนั่นแหละที่ที่ทำช่องว่างตรงนี้ให้มัน แฟลตแล้วมันว่างเนี่ยยากมากๆนะครับซึ่งด้วยเทคโนโลยีของโรงงานเนี่ยต้องทำให้ถึงนี่
อืม อืมอืม
แล้วกลับมาอยู่ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ที่บอกเนี่ย การที่จะ
อ่าสามอืม
การที่จะต่อขาที่สามเข้ามาเนี่ย เนี่ยมันยากนะครับ
อืม
โดยที่ไม่ให้เอ่อเขาเรียกว่านะมันรั่ว
อ่าคือเรารู้แหละเนี่ยถ้าถ้าแบบนี้ก็รู้แหละว่าถ้ามันมีขาที่สามได้มันดีกว่ามีสองแน่อ่า
อืมเราต้องเชื่อม อืม ใช่ใช่ครับผมอือฮึ
อืมอืม
เพราะว่ามันดึงออกไปได้เลยความร้อน
อืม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 
นะครับ ณจุดตรงกลางอืม
อืม
นะครับ
ห้องห้องแห่งความลับแล้วเนี่ย
ก็ <laughs>
<laughs> แต่ตัวคลิปนี้ที่เพื่อนๆดูก็คงก็คงบอกร้องอ๋อกันแล้วมั้ง
อ่ะฮะ ใช่ก็ก็มีบ้างนะครับนี่ก็เป็นตัว thermal อะไรก็มีปกติ
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับอือฮึ
อืม
อืม มีหลายโมดูลครับผมถึงบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่สูตรสำเร็จอันเนี้ยเราทำไปเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าก็จะสั่งไป
อ่า
เอาไปใส่ใน
ระบบ telecom นะอ่าตามเสา
อย่างเงี้ย เนี่ย telecom เนี่ยใช่
อ่า
เสานี่มันร้อนนะ
เออเออเออ
เออตัวส่งสัญญาณนะร้อน
คือบ้านเรามันใช้เทคโนโลยีแบบนี้เหมือนกันไหมถ้าพูดถึงก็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 ต้องใช้เทคโนโลยีการระบายความร้อนแบบนี้อ่า
ใช่ก็ห้าจี ใช่ เนี่ยพี่ก็เนี่ยเห็นไหมตู้ถ้าพี่นึกถึงตัวกระจายสัญญาณเนี่ยที่เป็นสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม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 
ทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่าอ่า
ถึงบอกว่าสากกะเบือยันเรือรบนะครับของ
โอ้โห
cooler
ถ้าพูดถึงอะไรที่มันมีความร้อนเนี่ย
นะ ใช่ อือฮึ
อาจจะต้องนึกถึง cooler ก่อนว่ามีอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อืม
นี่ก็ cold plate ในรถยนต์
อ่า
เนี่ยระบบ เอ ดี เอส
อ่าอ่าอืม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 
ในรถยนต์อืม นะครับ
อ่า
นี่เอ่อเขาเรียกว่า desperation heat up to พันวัตต์
โอ้โห
อืมความร้อนระดับพันวัตต์
ความร้อนพันวัตต์
ใช่
อืม
นี่เป็น cold plate มีเนี่ยใช่
อืม
เนี่ยน้ำเข้าตรงนี้ออกตรงนี้วิ่งอย่างนี้
อืม
ผ่านมาตรงนี้ อาจจะอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะอยู่ในอุปกรณ์พวกนี้นี่
อืม
ครับผม อืม
คุณอ๋องกล้าพูดได้ไหมว่า Cooler Master ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของระบายความร้อน
อือฮึ
ในไต้หวันเนี่ย
อือฮึ
เขาคือเบอร์หนึ่ง
เอ่อต้องแบ่งอุตสาหกรรมอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าแต่ถ้าถ้ามองว่าความที่เขามีหลาย service แบบเนี้ย
อือฮึ
มันมีไหมถือว่าบางคนอาจจะเด่นเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งแค่นั้นแต่ถ้าพูดถึง Cooler Master ก็เรียกว่า
เอาง่ายๆ Retail Business ของเราเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่ง
อ่า อ่า
แต่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ย คือ ซี เอ็ม ซี คือ
อืม
คือ โอ อี เอ็ม
โอ อี เอ็มอ่า
ใช่ลูกค้าจะมี โปรเจกต์ของตัวเองมา
custom ให้
custom มาแล้วเราก็ทำโปรเจกต์นั้น
เราอ่า อ่า
ให้ถึง standard ของลูกค้า ลูกค้าบอกว่า
อืม
ผมอยากทำชุดระบายความร้อนให้กับ
อืมอืม
โปรเจคเตอร์
อืมอืม
ไอ้โปรเจคเตอร์เราฉายนั่นน่ะมันร้อนนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
มันก็จะมีชุดระบายความร้อนข้างใน เป็นชุดน้ำเป็นอะไรเงี้ยหรือไฟหน้ารถยนต์ที่มันฉายโปรเจคเตอร์มันร้อนอ่ะ
อืม อืม
เขาก็จะมีความต้องการมาว่าต้องการความคงทนเท่าไหร่ ต้องเอาต้อง handle กำลังวัตต์เท่าไหร่
อ่า อ่าเหมือนกับที่เราเห็นบนตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยเมื่อกี้นะว่าต้องการความบางเท่านี้อ่า
นะ ใช่ใช่หรือ ใช่หรือว่าเงี้ยต้องการระบายความร้อนระดับพันวัตต์
อ่าอ่าอืม
อ่าเอา นั่นแหละ ที ดี พี ระดับพันวัตต์ออกไป
อืม
นั่นก็คือ เราต้องทำให้ได้ตาม requirement นั้น ถ้าทำทำได้เราก็ได้โปรเจกต์
อืม ได้โปรเจกต์นั้น
ใช่ครับผม
แล้วเทคโนโลยีนี้จะมันจะเป็นของเราไหมคุณอ๋องถ้าถ้าพูดถึง
อ๋อโดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะเป็นของลูกค้า
อ่า อ่าเราก็ต้องส่งมอบให้เขาอืมอืม
ใช่ ใช่ลูกค้าส่งมอบให้เขาแล้วก็ถ้าเขาลูกค้าจะใช้ของเราก็แล้วแต่
อืมอืมอืม อ่าใช่
ก็เหมือนเนี้ยพวกปั๊มปั๊มน้ำ
อ่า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 อืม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 
พวกนี้ก็เป็นสิทธิบัตรของเรา ปั๊ม จี ไนน์ จี ห้า G อะไรเงี้ยครับผมมีหลายรุ่นให้เลือกอือฮึนะครับ
อ่าอ่าอืม
ความยากของปั๊มเนี่ยอย่างที่ผมบอก ถ้าบางโรงงานเนี่ยเขามีบล็อกเดียวเป็นสี่เหลี่ยม
อืม อืมอืมอืม
คุณมีบล็อกน้ำสี่เหลี่ยม คุณก็จะเห็นชุดน้ำที่เป็น cover มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
มันจะเป็นวงกลมไม่ได้ เป็นสามเหลี่ยมไม่ได้ เป็นอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันถูก
อ่า
fix ด้วยตรงนี้ แต่ถ้าอย่างของ Cooler ออกแบบเองนะครับ คุณจะเลือกปั๊มกลม หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น คุณจะเอากี่ชั้น
อืม
ชั้นชั้นของน้ำนะ
อ่าอ่า
มันก็จะมีแยกน้ำร้อนน้ำเย็น จะแบ่งห้อง chamber มากน้อย
อืม อ่า
Cooler ทำให้คุณได้นะครับ แต่ถ้าคุณใช่
ขอแค่บอก
แต่ถ้าคุณใช้แบบ
อืม
ทั่วไป คือแบบบล็อกที่เขาโรงงานให้มาแค่เปลี่ยน
อืม
cover ให้มันต่างกัน อันนั้นมันก็จะเหมือนเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับ ถึงบอกไงครับว่า performance ของ CoolerMaster จะอยู่หัวหัวตาราง
อ่า
เพราะว่า ปั๊มของเราก็แข่งกับ ของอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นชื่อดังเหมือนกัน
อีกเจ้า อ่าอ่า
อยู่นะครับซึ่งถามว่าเราก็แข่งโดยใช้เทคโนโลยีของเรานี่แหละ
อืมอืม อืม
ครับผม
แต่เรียกว่าตัวห้องนี้ทุกอย่างก็จะวางไว้แบบนี้
ใช่ใช่ใช่
วางไว้แบบนี้ก็จะมีการอัปเดตตามรายการผลิตไปใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ก็จะมีอัปเดตตามลูกค้าไปเนี่ยจะเป็น business แบบโอ
อืมอืม อืม
อี เอ็ม ครับผม
อ่าอ่า
อืม
อ่า โอเคขอขอบคุณคุณอ๋องมากวันนี้
อืม อืม
อ่าที่
ต้องปิดไฟพูดกันแล้วเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่
เราปิดกันละ
<laughs> เออเออ